ลองคิดดูนะครับ หากว่าวันหนึ่งคุณเดินไปบอกเพื่อนคุณแล้วหยิบต้นไม้ต้นนี้ฮะว่าเนี่ยเป็นฝีมือการผสมพันธุ์และการเพาะของคุณเองนะครับ มันรู้สึกดีมากแล้วแลดูเท่นะครับ ทำไมคนเลี้ยงกล้วยไม้นะครับ ถึงได้ อยากจะเพาะกล้วยไม้ได้ด้วยตัวเอง หลาย ๆ ท่านมีความใฝ่ฝันแบบนั้นนะครับ ซึ่งมันก็มีข้อดีก็คือว่า มันสามารถที่จะสร้างชีวิตใหม่นะครับ ของกล้วยไม้เนี่ย ซึ่งสามารถจะเนรมิตได้อย่างที่เราต้องการนะ ก็ใช้จินตนาการเลยครับนะในการผสมพันธุ์ใหม่ ๆ ออกมา การเพาะกล้วยไม้เองเนี่ยถือว่าสุดยอดครับ มันคือการสร้างชีวิตใหม่จากศูนย์เลยนะครับ ลองคิดดูนะครับ ถ้าหากว่าเราทำได้ด้วยตัวเองทั้งระบบเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นการผสมพันธุ์ การเพาะเมล็ดดูการเจริญเติบโตของเขานะ ถือว่าเป็นอะไรที่ภาคภูมิใจสุดๆ ลองคิดดูนะครับ หากว่าวันหนึ่งคุณเดินไปบอกเพื่อนคุณแล้วหยิบต้นไม้ต้นนี้ฮะว่าเนี่ยเป็นฝีมือการผสมพันธุ์และการเพาะของคุณเองนะครับ มันรู้สึกดีมากแล้วแลดูเท่นะครับ
ทำไมคนเลี้ยงกล้วยไม้ถึงอยากลองเพาะเอง ก็เพราะนี่ไม่ใช่แค่การปลูกต้นไม้ธรรมดา แต่เป็นการสร้างชีวิตใหม่ของกล้วยไม้จากศูนย์เลยครับ ข้อดีคือเราจะได้สายพันธุ์เฉพาะที่อาจไม่เหมือนใคร ได้เรียนรู้ธรรมชาติของกล้วยไม้ตั้งแต่แรกเริ่ม และที่สำคัญต้นทุนไม่สูงเกินไป
ก่อนที่เราจะลงมือปลูก ต้องเข้าใจธรรมชาติของเมล็ดกล้วยไม้กันก่อนครับ เมล็ดกล้วยไม้ไม่เหมือนเมล็ดพืชทั่วไป เพราะมันไม่มีอาหารสะสมในตัวเอง ต้องอาศัยอาหารเลี้ยงเชื้อพิเศษในการงอก กระบวนการทั่วไปคือ เราเก็บฝักกล้วยไม้ที่สุกพอดี จากนั้นนำเมล็ดไปเพาะในอาหารเลี้ยงเชื้อแบบปลอดเชื้อ หรือที่เราเรียกว่าการเพาะในขวด ตรงนี้หลายคนอาจคิดว่ายาก แต่จริงๆ แล้วเราสามารถทำเองได้โดยใช้วัสดุง่ายๆ แล้วก็ดัดแปลงทำห้องแลบแบบลูกทุ่งลูกทุ่งได้ด้วยตัวเอง มาถึงตรงนี้เริ่มชักไม่แน่ใจแล้วใช่ไหมครับ ว่าจะทำได้จริงหรือไม่ เอาเป็นว่าลองติดตามช่อง มิสเตอร์ชล Channel ดู รับรองได้เลยครับ คุณทุกคนสามารถทำได้ด้วยตัวเองแน่นอน มิสเตอร์ชลพิสูจน์และเผยแพร่ให้แฟนๆ ได้รับชมกันมามากแล้ว ลองมองหากล้วยไม้ที่เราชอบสักต้น แล้วลองผสมพันธุ์ดูสิครับ
เมื่อเราได้ฝักของกล้วยไม้มาแล้ว ก็มาถึงขั้นตอนการนำฝักเหล่านี้ไปเพาะ โปรดจำไว้ว่าเมล็ดกล้วยไม้ไม่เหมือนผักชนิดอื่นทั่วๆไปที่นำไปฝังดินเหมือนปลูกผัก มันทำไม่ได้นะครับ เขาจะต้องได้รับการเพาะเลี้ยงในอาหารสำเร็จรูป หรือที่เรียกว่าอาหารวิทยาศาสตร์ ซึ่งสูตรของอาหารต่างๆ มิสเตอร์ชลได้ลองผิดลองถูกมาหลายครั้งแล้ว ที่ได้ผลดีที่สุดก็ให้ทำตามมิสเตอร์ชลเลยครับ หากใครสนใจลงรายละเอียดเชิงลึก ก็สามารถไปติดตามดูได้ในช่อง มิสเตอร์ชล Channel ไปดูการเปิดฝักกันครับ
เอาละครับ มาถึงช่วงสาธิตกันบ้าง ขั้นตอนแรกเมื่อได้ต้นกล้วยไม้เล็ก ๆ จากขวด เราจะทำการเอากล้วยไม้ออกจากขวด ด้วยการทุบหรือเขี่ยออกจากขวดจะได้ ผ่านวิธีดังต่อไปนี้ หนึ่ง ล้างวุ้นออกให้สะอาด สอง เลือกวัสดุปลูกง่ายๆ เช่น กาบมะพร้าวสับ มอส หรือถ่านไม้ สาม กล้วยไม้บางชนิดอาจจะไม่ต้องใช้วัสดุปลูกอะไรเลย เพียงวางแผ่ไว้ในตะกร้า เขาก็จะพัฒนาเติบโตแล้ว ง่ายๆแบบนี้ใครๆก็ทำได้ใช่ไหมล่ะ ขั้นตอนก็ไม่ยาก เพียงทำตามนี้ จัดวางต้นเล็กๆให้แน่นพอดี ไม่อัดแน่นจนเกินไป รดน้ำเบาๆให้ชุ่ม เคล็ดลับคืออย่าเพิ่งให้แดดแรงครับ ให้เขาอยู่ในที่ร่ม มีเสียงรำไร เหมือนเด็กเล็กที่ยังไม่ควรโดนแดดจัดนั่นเอง ค่อยๆดูแลและเขาจะตั้งตัวได้ครับ หลังจากผ่านช่วงแรกมาแล้ว เราจะได้เห็นการเปลี่ยนแปลงที่น่าตื่นเต้นครับ ต้นเล็กๆ จะเริ่มแตกใบใหม่ รากใหม่ พอเขาโตขึ้นก็อาจต้องเปลี่ยนวัสดุปลูก ให้พื้นที่มากขึ้น ดูแลด้วยการรดน้ำสม่ำเสมอ ใส่ปุ๋ยอ่อนๆ เช่นปุ๋ยละลายน้ำ หรืออาหารเสริมที่ช่วยกระตุ้นรากและใบ แล้วยิ่งปัจจุบันช่อง มิสเตอร์ชล Channel ก็มีผลิตภัณฑ์ที่ช่วยดูแลกล้วยไม้ เป็นอาหารกล้วยไม้ชนิดน้ำสุดเข้มข้น ซึ่งหลาย ๆ ท่านนำไปใช้ มีผลตอบรับกลับมาว่าสามารถทำให้การปลูกเลี้ยงกล้วยไม้ง่ายขึ้น และมีความสุขที่แท้จริง จำไว้ว่าอย่าใจร้อน กล้วยไม้เป็นไม้ที่ต้องใช้เวลา แต่พอถึงวันที่เขาแข็งแรงจนให้ดอกครั้งแรก บอกเลยครับ ความรู้สึกมันเหมือนเห็นลูกสอบติดหมอเลยทีเดียว <laughs>
และนี่ก็คือเส้นทางของกล้วยไม้ที่เราสร้างขึ้นมากับมือ ตั้งแต่เมล็ดเล็กๆ จนถึงดอกงามเต็มต้น ผมอยากให้ทุกคนลองเปิดใจลองปลูกดูเองสักครั้งครับ รับรองว่าได้ทั้งความรู้ ความภูมิใจ และความสุขใจไปพร้อมๆกัน อย่าลืมแชร์ประสบการณ์ของคุณในคอมเมนต์นะครับ ว่าเคยลองเพาะกล้วยไม้เองหรือยัง และถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม มิสเตอร์ชล Channel ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดเทคนิคดีๆเกี่ยวกับกล้วยไม้อีกเพียบ แล้วเจอกันในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ